สวัสดีค่ะมาพบกับ Calmly Cat วันนี้จะมาพิสูจน์กันว่าแมวที่บ้านหวานนอนกี่ชั่วโมงเนาะเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าวันนี้นะคะเป็นวันที่ 5 ธันวาคมนะคะเวลา 11:33 น.เลขสวยด้วย 11:33 นะคะก็เดี๋ยวเราจะจับเวลาตามนี้เลยนะคะให้ครบ 24 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นนะคะไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้เจ้าวากิวและปลาวาฬทำอะไรกันอยู่ตอนนี้อยู่ข้างล่างนะคะได้เสียงก๊อกแก๊กเล่นกันอยู่แน่นอนเลยนะคะยังไม่ได้นอนชั่วไปดูกันค่ะว่าตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดทำอะไรกัน แม่ลูก อันนี้เขาเล่นกันอยู่นะคะเวลา 11 โมงเนี่ยก็จะเป็นเวลาเล่นของเขาเดี๋ยวเขาจะไปนอนประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงนะคะ ให้ดูมืดๆเที่ยง 54นะคะ ยังไม่นอนเลย วากิวยังไม่นอน แต่ว่านิ่งขึ้นละไม่ค่อยเล่นกันละ ส่วนปลาวาฬก็ มานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เขาใกล้ๆจะหลับแล้วแหละเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนึงนะว่าจะนอนเมื่อไร นอนกันได้แล้วลูกอันนี้เป็นเวลา บ่ายโมง58แล้วนะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าน้องแมว หลับกันหรือยัง แต่แดนลกนิดนึงนะคะ ปลาวาฬหลับแล้วเรียบร้อยเพิ่งหลับเมื่อกี้ตอนนี้เป็นเวลา 4:20 นะคะ วากิวตื่นแล้วเรียบร้อย อาบน้ำล้างหน้า <laughs> ตื่นเร็วมากเลยครับ ทำไมวากิวตื่นก่อนน่ะ หนูเพิ่งนอนเองไม่ใช่หรอ 4 โมงเองส่วนเจ้าปลาวาฬก็ยังไม่ตื่นนะคะเดี๋ยวรอ 5 โมงน่าจะตื่นแหละส่วนใหญ่เขาจะตื่นประมาณ 5 โมงนี่ 4:20 แล้ววากิวตื่นแล้วอะเดี๋ยวจะดูอีกทีนึงนะคะว่าเขาเนี่ยจะไปนอนอีกทีนึงหรือเปล่าซึ่งตอนนี้เป็นเวลา 4:49 วากิวก็กำลังจะหลับอีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้ 18:25 น.วากิว ตื่นแล้วจากเสียงน้องหมาที่เห่า มาดูปลาวาฬกันดีกว่าว่าปลาวาฬตื่นหรือยังอ้าว ตื่นแล้วตื่นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย แม่วานตื่นแล้ว โอ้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  โอ้ยบิดขี้เกียจไปกินข้าวกันดีกว่าไปเร็วไป กิว ไปกินข้าวไหม เอ๊ะไปกินข้าวกันไปเร็ว ไปกิวมากินข้าวเร็ว มากินข้าวกันครับมาเร็วมา รอนะไม่ยอมลงมาก่อนเราคือต้องรอให้เรา ลงมาถึงข้างล่างก่อน มากินข้าวกันกินข้าวกินข้าว ตื่นมาตอน 6:30 6 โมงนิดๆนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่มห้าสิบสอง นะคะ วากิวใกล้หลับแล้ว สรุปก็คือเขาก็เริ่มง่วงๆกันแล้วนะคะวากิวก็ใกล้จะหลับแล้ว ดูหน้า ใกล้แล้วแต่ว่าเหมือนเขาน่าจะรอนอนพร้อมกับหวานนะคะ อันนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงคืน38นะคะก็จะได้ยินเสียงลมนิดหน่อยนะคะ แต่จะให้ดูว่า อันนี้เขาหลับไปแล้วนะคะแต่ว่าโดนได้ยินเสียงของหวานนะคะเขาก็เลยตื่นกันนะแต่คือความจริงคือ หลับกันแล้วนะคะก็หลับตอนประมาณ เที่ยงคืน38นาทีนะคะ
โมงแล้ว วากิวเพิ่งตื่นเมื่อกี้นะคะ ส่วนเจ้า ปลาวาฬยังหลับอยู่เลย
อันนี้ก็เป็นเวลา 10:09 น.นะคะ วากิวก็ เริ่มนอนแล้วค่ะ นิ่งขึ้นเยอะนะคะเตรียมตัวนอนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ แม่วาน ส่วนแม่วานก็เตรียมตัวอาบน้ำนอนแล้วอันนี้ 11:37 น.นะคะก็ครบเวลา 24 ชั่วโมงแล้วนะคะและน้องแมวก็ได้ทำการนอนกัน แล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่สามารถนับเวลาได้เพราะว่ามันครบ 24 ชั่วโมงแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกันค่ะว่าใน1วันน้องแมวนอนกันกี่ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเรามาดูดีกว่าค่ะว่าแมวนอนกันทั้งหมดกี่ชั่วโมงค่ะก็ปลาวาฬนะคะเขาจะนอนตั้งแต่ บ่ายโมง58 นาทีนะคะจนถึง 6:25 น.จะใช้เวลาทั้งหมด 4 ชั่วโมงครึ่งเลยทีเดียวนะคะซึ่งวากิวเนี่ยเขาจะหลับตั้งแต่ บ่ายโมง58 นะคะไปจนถึง 4:20 น.แล้วก็จะไปหลับต่อนะตอน 4:48 นะคะไปจนถึง 18:25 น.เช่นกันนะคะซึ่งวากิวเนี่ยจะนอนในช่วงนี้น้อยกว่าเพราะว่าแบบยังเป็นเด็กนะคะพอเห็นอะไรก็ลุกขึ้นมาเล่นก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไปนอนต่อนะวากิวเนี่ยในตอนกลางวันเนี่ยก็จะนอนทั้งหมด4ชั่วโมงนะคะและอีกทีนึงเนี่ยเขาก็จะไปนอนกันอีกทีนึงพร้อมหวานเลยนะคะตอนเที่ยงคืน38นะคะหวานเป็นคนนอนดึกเนาะทำให้แมวนอนดึกไปด้วยไม่ดีเลยซึ่งแมวก็นอนพร้อมกันเลยนะคะเที่ยงคืนครึ่งพร้อมๆกันนะจนตื่นมาอีกทีนึงเนี่ยตอนประมาณ 8 โมงนะคะ ส่วนคืนเนี่ยก็จะนอนทั้งหมด 7 ชั่วโมงครึ่งด้วยกันค่ะ ซึ่งเวลาทั้งหมดที่ปลาวาฬนอนนะคะก็คือ 12 ชั่วโมงเต็มๆเลยนะคะ ส่วนวากิวก็คือ 11 ชั่วโมงครึ่งนั่นเองนะคะ ก็จะนอนน้อยกว่าเพราะว่าแมวที่แบบเข้าสู่วัยรุ่นเนี้ยจะนอนน้อยที่สุดนะคะในช่วงวัยเนาะ เพราะว่าแมวเด็กจิ๋วๆเลยก็จะนอนเยอะมากๆกับแมวแก่มากๆนะคะ ก็จะเริ่มนอนเยอะแล้วนะคะ แต่ว่านี้ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าแมวบ้านของเพื่อนๆอาจจะนอนไม่เท่ากับแมวของที่บ้านหวานก็ได้นะคะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างให้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาแมวตื่นเราต้องรีบเล่นกับเขานะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาหลับเราก็จะอดเล่นเพราะเราไม่อยากไปกวนเขาในเวลาหลับก็ยังไงนะคะ เพื่อนๆคนไหนแมวนอนกันกี่ชั่วโมงมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ เราจะได้รู้ว่าเราควรจะเล่นกับเขาเวลาไหนอะไรยังไงนะคะ หรือว่าถ้าแมวนอนพร้อมกับเราเราจะรู้ว่าเราควรที่จะนอนเร็วกว่านี้นะคะ อันนี้บอกตัวเองด้วยนะคะ วันนี้หวานก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหวานวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย